ก็มีคำภาษิตที่เขาพูดไว้ว่า ให้สงวนส่วนต่างประสานส่วนเหมือน ส่วนไหนที่มีความต่างกันเราก็อย่าเอามาคุยกันอย่าเอามาเผชิญหน้ากันเอาประสานส่วนที่เหมือนกัน สิ่งไหนที่เราเห็นเหมือนกันชอบเหมือนกันทำได้ ก็ทำอย่างนั้นไป แล้วก็จะได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ต้องทำใจว่าคนเราทุกคนมัน มีความคิดความเห็นไม่เหมือนกันมีบุญมีบาปทำมาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรก็ถือว่าเป็น เรื่องของบุญของบาปของเขาที่เขาทำมาเราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ เราไปเปลี่ยนส้มให้เป็นกล้วยไม่ได้ แต่เราอยู่กับกล้วยอยู่กับส้มได้ด้วยการทำใจ ยอมรับเขา ว่าเขาเป็นส้มเขาจะมาเป็นกล้วยไม่ได้